สวัสดีครับเดี๋ยวนะครับจะพามาเบิ่งนะครับ ลักษณะของงัวหมันนะครับว่างัวสาวที่เขามีโอกาสเป็นหมันน่ะนะครับ มันเป็นลักษณะจังไดนะครับ สังเกตเลยครับงัวสาวเนี่ยที่เป็นหมันเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งครับผมบอกว่าการเบิ่งจิ้มนะครับเบิ่งจิ้มนี่ก็คือเนี่ยครับ จิ้มของเขานี่จะหดนะครับหนึ่งจิ้มหดนะครับสองนะครับสองความอ้วนของเขาเนี่ยจะผิดปกติเห็นไหมครับสังเกตจากตูดของเขานะครับตูดนี่มันจะอ้วนค่อนข้างที่จะอ้วนหลายอ้วนเนี่ยคล้ายๆลักษณะกับงัวขุนเลยนะครับตูดพูนตูดหยังเบื้องหลังครับเบื้องแผ่นหลัง แผ่นหลังกับสีแบนลาบไปเลยครับแผ่นหลังแบนลาบนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือเบื้องจิ้มนะครับเบื้องจิ้มแล้วก็เบื้องนมนะครับนมเบื้องนมเขาครับนมเขาก็จะ หดๆนะครับหัวนมตั้งๆน้อยๆนะครับหัวนมน้อยๆเบื้องนะครับเดี๋ยวสิเปิดให้เบื้องนม นมนี่จะเป็นนมน้อยนะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะของวัวหมันเนาะนะครับกับเบื้องไว้เวลาเข้าไปซื้อตลาดสิบ่ได้บ่ได้พอนะครับ สังเกตครับนมสิคือนมงัวสาวเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะหดนะครับเห็นนะครับ สีหดค่อนข้างที่จะหลาย อันนี้คือเป็นลักษณะของงัวหมันนะครับ อันนี้ก็เฮากับเบิ่งไว้นะครับ เบิ่งไว้ว่าบ่เสียหาย ความอ้วนความหยังมันก็ ก็ค่อนข้างที่จะนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ต่างจากงัวธรรมดานะครับต่างที่จากงัวกับ นี่ธรรมดานะครับ อันนี้ก็พามาเบิ่งนะครับว่า งัวหมันมันเป็นจังไดเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับ